โอ้ยหมดวันหมดวี่เลยพี่น้องวันนี้ ตกหมดวันหมดวี่ วันนี้ไปทำงาน ตกตอนไปทำงานหมดวันหมดวี่ดูความสูงมันพี่น้อง วันนี้ตกเยอะ รถกรีดหิมะ <laughs> เห็นบ่ รถกรีดหิมะพี่น้อง ดูสิ มันขาวไปหมด ฟ้ามืดฟ้ามัว งามดูดิรอยเขากรีดออกพี่น้อง ความสูงมัน ถ่ายตอนไปทำงานนี่แหละ <laughs> เพราะว่าเวลาอื่นไม่ได้ถ่ายพี่น้อง ดู ฟ้ามืด ฟ้ามืดเห็นรถกรีดนะรถกระบะ แล้วก็ทำเป็นกรีดข้างหน้า ใส่ ฐาน กรีดตัวรอยนี่แล้วก็กรีดพี่น้อง ไม่กรีดออกดู มันข้างต้นไม้อย่างงามจ้ะเนี่ย โอ้ลมก็ลมพี่น้อง ดูภูเขาอ่ะ ภูเขามองไม่เห็นภูเขาเลยฟังอ่ะ มันพัดเข้าตา จมูก สนามฟุตบอล ตกหมดวันเลยจ้ะ เมื่อวานนี่ตกแค่ ได้เท่าไหร่วันนี้ดูตก ข้างมันต้นไม้กิ่งไม้ อาทิตย์ที่แล้วติดลบแต่ว่ามันไม่มีฝนมันเลยไม่มีหิมะอาทิตย์นี้ทั้ง ติดลบทั้งมีฝนเลยมีหิมะ พาชมพาถ่ายบรรยากาศ ดูทางลอยขับกิ ทางต้นไม้พี่น้อง ขาวไปหมด ไปไม่ถึงดินเลยนี่พี่น้อง <laughs> ปลายทางเลยด้วย หิมะสีขาว ชีวิต ชีวิตหรูไหมล่ะพี่น้อง ถึงไม่ได้โรยด้วยกุหลาบแต่ก็โรยด้วยหิมะนะจ๊ะ พอมันตกใหม่ๆมันนุ่มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กลัวแต่มันจะลื่น ถ่ายกันไปยาวๆ <laughs> ยาวแค่ไหนก็ไม่รู้ ดูถนน ดูตรงนี้ <laughs> ดูตรงนี้มองเห็นหิมะ เอ้ยนั่นน่ะพี่น้อง ป๊าด ทางข้างบนต้นไม้ จักโมงอะ 45 โอ้ย ดูทุกคน นี่คือทางถนนนะจ๊ะ ทางถนนเขากรีดออกให้ ทางนี้ไปทะเล เดี๋ยวว่าชนตรงนี้แป๊บๆ โอ้ ยังถูกเลยตรง ใส่อันนี้รองเท้าธรรมดา โอ้ ดูพี่น้อง มันข้างมันต้นไม้อะ โคตรสวยอะ <laughs> มีรอยคนเดินเข้าไปถ่ายด้วยนะ ไม่ใช่แต่ Ning เด้อ คนอื่นเขายังถ่าย แวะเข้าไปก่อนนะ สักหน่อย เนี่ย มันโคตรสวยอะทุกคน เห็นไหม ดูนี่ ดูนู่น ต้นสน อันนี้ต้นแอปเปิ้ล เริ่มเบาลงละ แต่มันตกทั้งวันน่ะพี่น้อง ดูต้นนี้ดูดิ โคตรสูงอะ ดูมันข้างตามกิ่งไม้ ไม่อยากไปเลย อยากถ่ายนานๆ มันสวยดี <laughs> มันสวยดี โอ้โห ทุกคน มีคนเดินมาแต่หยุดก่อน ต้นไม้ที่โดนหิมะปกคลุม เราจะไปเดินอีกทางหนึ่งนะคะทุกคน เราจะไม่ไปทางที่เราไปประจำ เดินเหยียบหิมะไป หลังคาขาวไปหมดเลย เจอคนอีกละ สวยไหม ข้างๆ กิ่งไม้พี่น้อง โคตรสวยอะ ธรรมชาติเนาะ ลืมหนาวไปเลยค่ะทุกคน ชมเพลิน จักรยาน จักรยานนี่คือเหนื่อยมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งอะ อุ้ย ตรงนี้สวยอะทุกคน ขอถ่ายก่อนนะ ถ้ามีแดดเดี๋ยวผมก็จะดีว่ะ เก็บภาพไป พี่บ้าพาถ่าย พี่บ้าพาชม พี่บ้าพาเพลิน ชมสวนป่า <laughs> สวนป่า หิมะในป่า ดู หอบแหก ให้ไปได้ปะเนี่ย มันเข้าตาเนี่ย เข้าเส้นเลย มันเป็นแบบลูกเห็บอะทุกคน ลูกเห็บน้อยๆ ลูกกลมๆ อะ กว่าจะไปถึงที่ทำงานตาย <laughs> พามาทางนี้ ทางป่าใกล้กว่าเดิมอีกอะทุกคน พาชมบรรยากาศ ป่าเขาลำเนาไพร แต่เขาก็มีไฟให้นะทุกคน ตอนกลางคืนก็มีไฟให้อยู่ ถึงมันจะเป็นป่า เขาก็มีไฟให้ ไม่น่ากลัวค่ะ ปลอดภัยค่ะ เฮ้ย โอ้ย ดูอย่างงามพี่น้องข้างใน กล้องสั่นจะดึดจะดึด ว่ารีบค่ะพี่น้อง หอบละ ดูตรงนี้ ชอบต้นแบบนี้มาก เวลามันโตกับข้างๆ เฮ้ย เก็บภาพไปดูพี่น้อง สวยค่ะ